ว่าแล้วคือว่าไปอยู่เนี่ย
เจ้าตัวมัวเจ้าตัวมัว
ไว้ว่าอะไรตัวไอ้โดยภารกิจ
บัญชีเก่าครับ บัญชีเก่าครับห้าสามหนึ่งสองหก
เพราะพวกไม่ไม่มีคาเฟอีนไม่มีจำพวกไอ้ที่สำหรับผู้แพ้ไอ้นั่นอยู่แล้วไอ้
สามเก้า รัวๆเลยเนาะ
รับเองเนาะ
ซุ่มแต่ว่าซุ่มอื่นเนี่ย
เมียนเมียน บ่สู้ไปเพชรกับไปเพชร
กาแฟเนี่ยมันมันแพ้
เออ
แต่ว่าอันนี้มีแต่บำรุงบำรุงหัวใจบำรุง
พูดนะอันหยาเลยเต็มอยู่พี่อีกซ่อนอยู่พี่อีก
ครับ
ผิวพรรณบำรุง
ซ่อนอยู่หมองสแปมอีกนะ
ครับพี่น้องนะครับเป็นยังไงครับ
มี
แซ่บคือบ่แซ่บ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
นี่
แซ่บ
เอามามา
แซ่บไม่ได้กินหอมต่างๆนานาโอ้หลายหอมว่ะ
สมุนไพรสมุนไพรแม่นแม่น
แมนสมุนไพรร่วมมิตร
สมุนไพร
บอสผมโอนแล้วมาเอามา
แซ่บอีหลี
วิตามิน
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
ส่งหญิงโอนแล้วครับ
โอ้ย บ่อยากเอ่ยถึงเงินซุมเก่า
หอม
คุณวรา
หอม
ลองครับพี่น้อง
ชัยโอ้ไม่เป็นวราชัย
ผู้ใดบ่ทันลองลองเด้อผมจะบอกให้
คุณว วัชรยาอย่างนี้ผมเพิ่งเลิกงานครับ
มันโอเคจริงๆขนาดบ่แช่เย็นนะครับนี่
ผมอยากซื้อทรงไม้เหล็กมากเลยครับห้าสามหนึ่งสองหก
ขนาดบ่แช่เย็น
มันแกงใหญ่กันไหม
สองไปไปพิจารณา
แซ่บครับแซ่บอีหลี
มันหอมหลาย
สุดยอดเลยครับ
เอามาครับมามาครับครับผม
ไอ้ไอ้ยังไม่ได้จัดเต็ม เพราะว่าส่วนมากเนี่ย ส่วนมากคันเป็นอ่า ถ้ามันถ้ามันลองเต็มพิกัด
นี่นี่อีกคนละมาเด้งกันมาอีกคนละ
อ่าเวทีเวทีรับเชิญน่ะ มันมัน
เต็มเลย
อ่า คุณภาพเสียงมันบ่ได้
ครับขนาดพี่น้อง
อืมอืม
เอามามา
คุณภาพเสียงมันบ่ได้ แต่ว่าคันเป็นอ่าไล่แบบที่นี่ เวลามันบังคับ
อืม
เวลามันบังคับเอ่อสมมติว่าไล่เอ่อสามไอ้น้องจองหน้าห้านจังซี่ปึ๊บอะเวลาบีบ
ทักมาครับพี่น้องทักมาเฟซน้องโจเลยครับ
เวลาบีบบังคับเพลง เพลงกะร้องมายิบมาย่อยหั่นนะ
อืมอืม
เรากามองอื่นก็คือไปแจม ไปแจมเฮาบ่ได้จัดเต็มแมตช์ในเรื่องในเรื่องการเล่นนะนะ
อืม
แต่ว่ามื้อนี้
เนี่ย
เป็นไง
มื้อนี้เอาเต็มเหนียวเลยมื้อนี้
เอาเต็มเต็ม เต็มเหนียวครับ
เนี่ย
อ่าเต็มแมตช์เลย
เต็มเหนียวครับ เต็มเหนียว
เต็มเต็มเต็มแมตช์เลยว่า
แมน
ห้าสามหนึ่งสองหกเก้าสามเก้าหก
อ่าผลงานเพลง บ่มีการอำกันมาเพลงนั้นร้องบ่ได้เพลงนี้โอ้มันฟ้าวโพดผู้นี้สิขึ้นเอาเต็มที่เลย
เออเออ
เอาสุดท้ายจนมาได้ซอยจุน้ำกันพุ่นละไหมนะ
เลขบัญชีเนี่ยไอ้โจ
ไปคุณกินปลามาพี่กินเหล้านี่ก็ว่าเออ
แมน ฟังให้ดีนะครับเด้อ
เออ
ไปพุ่นกินปลา มาพี่กินเหล้าฟังให้ดีเด้อ
มันต้องแก้ข้าว
เดี๋ยวว่าเขาแม่นเด้อแก่ข้าวเด้อ
เออ แก้ข้าว
ครับ
มาคุณอภิรัตน์ขอบคุณนะครับ
แอดมินยิ้วหัวเลยว่ะ
แก้ข้าว
แอดมินยิ้วหัวใหญ่เลย
บอสอยากดูไว้ไหม
ต้องแก้ข้าว
ต้องฟังให้ชัดๆเด้
ไทยเอามามา
ฟังบ่ชัดสิตีแบบว่าคำคนบอกหลายๆโมเมนครับ ไม่ไทยบอกบ่ได้บอกคือหมู่ครับ <laughs> มันสิมีหม่องเน็บอยู่ท้ายๆละเออ
พร้อมเพย์ก็โอนมาครับหนึ่งร้อยบาท
เอ้ย
เอามา
ไปพุ่นกินปลา
เออ
มาพี่กินเอาเนื้อ มันคล้ายๆเขาอยู่เด้
เออ นี่กันว่าเอาบุญมันต้องมีขนมเส้น
แมน
ขนมเส้นข้าวปุ้น
เนี่ย อ่อนซ้อนประเด็นถือเลย
อ่าขนมเส้นข้าวปุ้นทั้งสี่มันครบแด้ข้าวต้มข้าวหนมอ่า
แมน
อันนี้เขาบ่ได้เอื้อนข้าวต้มเด้เนี่ย เขาเอื้อนข้าวหนม
อืม
ขนมนี่เหรอ
มันมันคือเบาหวาน เพราะมันเป็นขนมเส้น
ขนมเส้น
อ่าแต่ว่าจะให้คุณภาพ
เพิ่นว่า
ครบสูตรในการมากินเรามั่นใจมันต้อง พี่
แม่นบ่
ขนมจีนอบแห้ง
ขนมจีนอบแห้งไหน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 
สูตร สูตรพิเศษ เบิ่งตะซ่องเอารวดอ้ายเอ้ยนี
ปา ดครับพี่น้องเนี่ย
่
ไล่พาไม้ไว้ไล่พาไม้ไว้
ปาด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 ไล่ทำไมอีกตั้งหาก
พวดน่ะ
ปาดโอ้ครับครับ
เจ๊เจ๊เขากูเจ้าของอีกแล้ว
แมน
เออว่าได้เนี่ย
เอ๊ะเขารวดเอออันนี้คือขนมเส้นแบบนี้เห็นบ่เป็นลวกเลยเป็นเส้นเลย
เออ เออ วายเอเล่ไอ้ายลวกแล้วเนี่ย
ครับพี่น้องครับ
เด้งดึงกินและมันใจ
แซ่บ
นี่แบบไอ้ายเนี่ยเป็นเกี่ยวกับโรคกระเพาะ
ผมมา
ใช่ใช่
อาหารเนี่ย
เลยครับพี่น้องครับตอนนี้นุ่มโจกำลัง
ใช่ใช่
โรคกระเพาะอาหารเนี่ยถ้ามันตัวนี้ปุ๊บมันมีผลข้างเคียง
ส่งลิงก์ให้ครับ
แมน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 
ของหมัก
มัก
ของดอง
ของมักมักแมนแมนแมน
ของหมักของดองอันนี้เพราะมันของหมักดองครับ
เออของมัก
เป็น อ่าเขาเอิ้นว่าข้าว ข้าวอ่า
เจ้าเขาเจ้า
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวเจ้าคุณภาพดีนะครับที่
คุณอัศวินเปโก้ขอบคุณครับหนึ่งพันคนในตอนนี้ครับ
ผ่านการตรวจสอบโดย อา
ซื้อบัตรจองตั๋วได้
พูดนะเบื้องเอาลวด
ครับครับ
พี่น้องครับขอหมายเลขบัตรห้า
GMP อ่า GMP ตรวจสอบอย่างดีว่าเป็นอ่าขนมจีนอบแห้งที่มีมาตรฐานสะอาดปลอดภัย
แล้วซ่องจักบาทบ่เนี่ย
อีหลี ซองละเท่าใดหนอ
เขาเอาอยากรู้จัก
สามสิบห้าบาท
สามซ่อง
ซองละสามสิบห้าบาท
สามซ่องหนึ่งร้อยบาทโอ้ยพอซื้อแล้วพี่น้องมั้ย
อ่าฮะ
ป้าได้อีกซองหนึงเพิ่มอีกอะ
จะได้สามคนครับซ่องหนึ่งจะได้สามคนครับ
ร้อย ป้าซ่องหนึ่งจะได้สามคนครับพี่น้อง
เออซองหนึ่ง นะฮะสะอาดปลอดภัย แล้วก็โดยเฉพาะซุ่ม
ครับ
เอาเจ็ดพันเก้าแล้วเอา
เขาเอิ้นว่าคนเฮาเนี่ย
โอ้ย สุดยอดแล้ว
ครับอ๋อ
ได้เท่าไรแล้วก็
สิบแปดพันสิบแปดพันแล้วเจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก้าแล้วเอาเจ็ดพันแล้ว
แม่นมันเนี่ยเอาเอามีเท่าไรให้เล่นเข้ามาเข้ามามื้อนี้จัดเต็มครับพี่น้องครับ
มาพี่น้องครับ ผมมาเป็นนมจูตอนนี้เลยครับสิดึงเขาตอนนี้สะทอด
บ่ว่าสิเป็น
แมนแมน
แปดพันเราก็สิไปเวทีเดี๋ยวนี้
อ่า
เอา
บ่ว่าสิเป็นศิลปินผู้ไทยนะครับ ไอ้ล่ำนี่ก็จัดเต็มมา
ครับ
ครับ
บ่ได้มาสองคนเบิดวง
วายมาเบิดวงเลย
เหลืออยู่สองคนยังวะ
เออ เออ
เหลือเหลืออยู่สองคนเบิดขนาด
ทักมาเฟซนมจูตอนนี้เลยครับบัตร
เหลืออยู่สองคน
แมน
หนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องครับมา
อ่า ออกมาสำหรับไหมไทยกัน
จัดมากครับ
เพิ่นว่า
backup backup มาชุดใหญ่
วาง วางเวียนนั่นกินตั้งแต่อันผัก
อ่าฮะ
แล้วเขาว่ากันไปหากันนี่ต้องกินขนมเส้น
แมนเขาเออไปไปบุญกินข้าวมาพี่เขาวต้ม
มันจะเป็นเส้น
จูเนโจ
ขนมมัน
แมน
มา
ว่าไอ้
แมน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 
มาครับคุณวรินหนึ่งร้อยบาท
ข้าวต้มข้าวนมเนี่ยมันมีแต่ผัดใดแล้ว แต่ว่าข้าวต้มมันกินยากข้าวนมกับบ่ได้หวานเด้
สวัสดีครับลุงโจ มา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 
อันนี้นี่เฮ็ดขนมก็ได้เด้ไอ้
แม่นบ่
เอ้ยเฮ็ดขนม
อื
เฮ็ด
ม
ขนมไอ้คือข้าวละซองนี่ไหม
ครับครับ
เส้นมันเนี่ยต้ม
เป็นไหนครับ
ต้มให้มันสีได้ทีจังหน่อยบัดที่นี่เอากะทิเอาน้ำเชื่อมลง
อ่าอ่า
ตัดเส้นเนี่ยมันงามๆโอ้
ถักมาเลยครับน้องโจส่งลิงก์
โอ
ยเป็นเป็นขน้มได้เลย
ให้โกแล้วเด้อ ดึงหนูเนี่ยคุณ
อ่า
ครับ
ฟ้ากินดาเอาขอบคุณครับ
ทั้งเป็นขนมเส้นทั้งเป็นขนมหวาน
อ่า อ
บัตรละหนึ่งร้อยบาท
ใส่ขนมหวานก็ได้
สารพัดประโยชน์ไอ้เอ๋ย
เท่านั้นโอนเรียบร้อยค่ะ
เราก็ปลอดภัยนะที่แน่ๆก็คือมันปลอดภัย ที่แน่ๆคือปลอดภัย
เนี่ยครับเพิ่นว่าให้กินจังซี่
นี่มันครบมันครบคำว่า
ขอบคุณคุณพัฒนะครับ ทักมาเฟซน้องโจคือโอนตอนนี้
มาเอาบุญ
แม่น
สดๆเลยแหละครับพี่น้องครับ
มาเอาบุญมาเยี่ยมกันครับครับต้องกินเส้นเป็นเส้นเป็นสายไว้
มาเอาบุญมาเยี่ยม เว้ย นะฮะ
อ่ารอเข้ากลุ่มคุณโอพัท
โอ้ตะแก้วห่อนนี่ก็ขาดร้อยแล้ว แก้วห่อนแสบคัก
แซ่บ
แสบคักแก้วห่อนนี่ก็ได้อืม
อยากเมืองไอ้ไหมไทยครับบ่มีเงินเอาผมจัดให้ก็ได้เอา
อืม
เอาเลย
เพราะว่าเพิ่นเคยซื้ออยู่ในตอนรอบนี้เพิ่นบ่มีเงินจังซี่แหม
อ่าฮะโอ้
เออเออจัดเลย
ก็ถือว่าใจแลกใจใจวัดใจกัน
เออ
ไอ้เพิ่นว่าผมซื้อมาตลอดแล้วเขาก็ต้องไปไล่เบิ่งประวัติเพิ่นแม่ไอ้
อ่าฮะ
ครับครับ
เพิ่นเคยซื้อมาตลอดนะพ่อก็เลยเออเอา
เพิ่นเคยซื้อ
เออ
เอาเอาเอา
ใจแลกใจใจวัดใจกันยามมีเพิ่นก็สิเมืองเฮาอยู่แหล้วเนาะพ่อแม่นบ่เอา
แมน
ยามเพิ่นมี
นะนี่ล่ะเพิ่นว่าขอกันกินขอกันได้คนบ้านเฮาเอาพี่น้องแฟนเพลงผู้เพิ่นฮักกันล่ะเพิ่นอยากเบิ่งก็ได้เนาะโจเนาะ
เอา เออ เอานี่ถูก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 
อ่า ผู้เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอาจสิอ่างบประมาณหรือว่าทุนทรัพย์ก็อาจสิบ่พร้อมปานใด
แมน แมนแมน
ยากเด้ยากนำอ่าการดูแลครอบครัวจับหน้าดึงหลังมันบ่ทันซะแล้วแต่อยากเบิ่งก็อยากเบิ่งเนี่ย
แมน อยากเบิ่งก็อยากเบิ่ง
อ่าอยากเบิ่งก็อยากเบิ่งก็ขอไม่มันบ่ยากขอกันมากกันได้อ่า
ครับ
อืม
สำหรับหนุ่มโจเนี่ยคือสตับอยู่แล้ว
เพราะว่ายามเพิ่นมี
แมน
อ่า
เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาอยู่
ยามเพิ่นมีเพิ่นก็เสียบ่แรงน้ำใจดอกตีน้ำเพิ่งเฮือเสือเพิ่งปานบ่อ้าย
แมน
อ่าน้ำเพิ่งเฮือเสือเพิ่งปลาอยู่น้ำกันไป
แล้วก็บางคนบัดนี้บัตร149บาทบัตร100เพิ่นโอน500ก็มีเพิ่นโอน 300ก็มีเสีย
มีโอ้จังสั่น
อ่า
จังสั่นแล้วจังสั่นแล้ว
กูมันมีแล้ว
จังสั่นแล้ว
ครับ
โอ้ย
ครับ เอาทักมาเฟซนุ่มโจสาวน้อยเพียนแพงได้พี่น้องตอนนี้เลยครับนี่
ทั้งเมื่อคืนเนี่ยขอ เมื่อคืนเนี่ยขอเพียงละพันโอ้ยจังสั่นแล้ว
นี่ทักมาตอนนี้เลยครับนี่
อืม
เนี่ยขอเพียงละพันเนาะสตาร์ฟแห้งอันนั้นก็ได้
ห้วย ปาดสิเพลงหมื่นตัวนั้นน่ะ
ฮะ
สิเพลงหมื่นตัวนั้นน่ะ
ไว้ลองข้าวเดียวได้หมื่นกว่าแล้ว
อืม
อ่ามวนกันไปหักแพ่งกันไปให้กำลังใจกันไปผู้มีก็ให้กำลังใจทั้งอ่าหนุ่มโจเอาผู้ละบาทผู้ละเบี้ยเข้ามาผู้บ่มีก็เฮ็ดจังไดล่ะก็คุยกันก็เว้ากันขอเพิ่นเออขอเพิ่นอ่าหนุ่มโจนี่เราเป็นคนบ่ใจไม่ใส่ถั่วดำ
อืม คุยกันขอมา บ่
เอาใจไม่ใส่
เออเป็น
นั่น
ละกรรม
คน
นั่น
เออเป็นคน
เอาเอาหอดแปดพันมา
เป็นคน
ว่าแล้วคือว่าไปอยู่เนี่ย
เจ้าตัวมัวเจ้าตัวมัว
อ่า
ไว้ว่าอะไรตัวไอ้
อ่า
โดยภารกิจการงาน
อ่าฮะ
ตอนนั้นไล่สดของสาวน้อยยังพระท่านมี แล้วบัดนี้พ่อแต่เพิ่นไม่เห็นไล่สด เดือนละสี่ครั้งไม่ไอ้ผมมีโอกาสไป
โอ
น้องต้องข้ อโทษได้ไร
โอ้
ไอ้เราเคยได้ยินคำนี้บ่
เดี๋ยว อันไหน
ปูใต้กระดงมันง้อโค้งเขาหากันนาย
แอนแล้วเออ
แล้วโลกเจ้าเด้โลกเจ้ามาจะใส่เด้เจ้าก็ว่าไปเยี่ยม
ไหนกว่า
เจ้าก็บ่เยี่ยมโลกเจ้ามาจะใส่โลกเจ้าเนี่ย
โอ้ยเนาะ
อ่า
นกเจ้านกเจ้า
อ่า
ล่ำบักบุญจันทร์บ่มื้อนี่
ฮะ
เล่นบักบุญจันทร์จักหน่อยๆบ่
เห็นบ่เดี๋ยวไอ้เฮียจะเป็นยาเออบ่เป็นหยัง
มันไหนเพลงมันจะหลายอะนะ
เออเพลงมันหลาย
พอเพลงหลายเพื่อมันเวลาบ่พอ
มือนั่นจะพานไปอยู่นอกไปเส
เนาะ
ว่าแวะผมเกือบไปซ่อมว่าได้แวะหอดไอ้มันเลียนผ่านไปอยู่
เอาพี่น้องครับ เอาเป็นว่าแล้วจากไล่จังสีเกียครับอีอีจืดอีกเกียหนึ่ง
ครับเดี๋ยวจังเชียร์กันพี่น้อง
พอตอนนี้คุยกันบ่รู้เรื่องมันหนวกหู
ให้ แมนแมนมันบอกกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจังเชียร์กันพี่น้องหาข้อติดตาม
อ่า อ่า
ครับผม